ทำคนเดียวเนาะ ได้วันละนิดวันละหน่อย ทำไปเรื่อยๆ ก็เหนื่อยก็หยุด ของเหนื่อยก็มาทำต่อ ว่าเขาก็บอกช่างเนาะ เขาไม่เร่ง
เขาไม่เร่งใช่ไหม
มันหาช่างไม่ได้
เออ
เออ ทำไปเรื่อยๆ
กลุ่มเด็กน้อยเรียนอย่างแกเอ้ย ครูก็สบาย ยากพ่อแม่ทีนี้ มาสอนอยู่นี่ ใครนะ
เออ เขาแค่เรียนอินเทอร์เน็ต เรียนอยู่กับเขาหนึ่งเลย
อันนี้ก็นี่เขาให้งานมาทำนี่นะ มันไม่อินเทอร์เน็ตเลย เขาให้มาคัดมาการบ้านมาทำน่ะ อันนี้ดูไปเลยเนี่ย เพิ่งได้เขามาให้เมื่อวานนี่แหละเนี่ย คัดอาทิตย์หนึ่งส่งเขายังไม่เลี้ยวไปถึงไหนทั้ง
ใจเอา ใจเอา สู้สู้
เขียนไปด้วยลอง
เขียนไปด้วยลองไปด้วย
เออ แต่ว่านักเรียนเลยว่าอนาคตของชาติ ตั้งใจมันก็เสร็จดิ แป๊บเดียวมันก็แล้ว อันแรกหนูยังทำได้เลย อันสองทำไมหนูจะทำไม่ได้ อันแรกหนูก็เขียนแป๊บเดียว คนเราน่ะไม่มีใครไม่นั่นหรอก เราก็ต้องตั้งใจ